Play Park.
สวัสดีครับ ผมแชมป์ MAIYARAP นะครับผม
ค่ำคืนนี้ยังอีกนานใช่ไหม ไม่ว่าจะทำอะไรคิดเรื่องใดไปไกล ก็ยังคิดถึงทุกที
ตอนนี้เพลง Try To ของผมเนี่ยมีให้เล่นกันแล้วนะครับ ในเกม Audition Season หก นะฮะสำหรับคนที่ชอบ Hiphop Rap หรือว่า อาร์ แอนด์ บี ลองเข้าไปเล่นกันดูนะครับผม และก็เร็วๆนี้ผมอยากฝากติดตามผลงานเดี่ยวของผมด้วย ซึ่งจะปล่อยในเร็วๆนี้ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
คิดถึงฉันบ้างไหมเธอ หลายวันแล้วที่เราไม่ได้เจอ ยังคงเขินทุกครั้งเมื่อแรกเจอ ทั้งที่เราไม่ได้เพิ่งแลกเบอร์ อยากเปลี่ยนมือเธอเป็นมือที่เคยจับ อยากเปลี่ยนจากแค่คิดให้เป็นได้ใกล้เป็นได้สัมผัส คิดถึงเธอ แค่ไหนทั้งวันคืนไม่รู้จะพอไหมพูดกับตัวเองฉันต้องทนไว้สักพักบอกตัวเองให้จำไว้
Audition Season หกมาเมื่อไหร่มันเมื่อนั้น Peace.
ความรู้สึกนี้ ความคิดถึงที่มี แต่ไม่อาจจะเอื้อมถึง บอกตัวเองให้จำไว้ จำไว้ว่าครั้งหนึ่ง